สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับวันนี้ผมมาอยู่ที่พรรคประชาไทยเพื่อจะมาพูดคุยกับดร.บุญยงค์ จันทร์แสงครับหัวหน้าพรรคประชาไทยนะครับในทิศทางที่จะดำเนินการทางการเมืองต่อไปอย่างไรสวัสดีครับท่านหัวหน้าครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์วิชิตครับ
ครับในนามของพรรคประชาไทยคราวตามที่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วม10พรรคการเมืองได้กำหนดนโยบายหนึ่งในนั้นคือการแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับในส่วนนี้ถ้ามีโอกาสได้นำเสนอในเรื่องกติกาการเลือกตั้งพรรคประชาไทยจะเสนอแนวทางแบบเดิมหรือมีแนวทางใหม่ครับ
ครับขอบพระคุณครับคืออย่างนี้ครับเมื่อวานผมได้โพสต์ลงในไลน์แล้วก็ลงใน Facebook นะครับว่าพรรคประชาไทยมีแนวคิดอย่างนี้ครับว่าเนื่องจากว่าเห็นการแถลงข่าวของแกนนำ จัดตั้งรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยมีประเด็นที่สำคัญในเรื่องของการ ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยใช้สสรนะครับเราก็มีความเป็นห่วงนะครับว่าใน3ประเด็นที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับนั่นคือเรื่องที่1เราบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้คือปี 2560 เนี่ยได้ผ่านการทำประชามติมาแล้วจากพี่น้องประชาชน 15 กว่าล้านเสียงนะครับแล้วถ้ามีการตั้งสสรขึ้นมาเพื่อจะยกร่างทั้งฉบับเนี่ยอยากถามว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะครับมาไม่ดีอย่างไรนะครับรัฐบาลควรจะตอบปัญหานี้ประเด็นที่1นะครับว่ารัฐธรรมนูญไม่ดีอย่างไรฉบับนี้นะครับอันที่2ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ ถ้าไม่ดีแล้วเนี่ยหรือดีหรือไม่ดีอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าร่างใหม่แล้วโดยสสรเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้ผลประโยชน์หรือเสียผลประโยชน์อะไรอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนที่3ก็คือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยในเมื่อมีรัฐสภาครบทั้งสวครบทั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสภาบนสภาล่างเนี่ยนะครับ จะสามารถที่จะแก้ไขเป็นรายมาตราได้หรือไม่นะครับนี่คือคำถามที่พรรคประชาไทยได้ฝากคำถามนี้ไว้กับรัฐบาลชุดนี้ครับ
คำถามต่อไปนะครับเนื่องจากพรรคการเมืองตั้งมาก็เพื่อจะพัฒนาประเทศเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถึงแม้จะมีสสหรือไม่มีก็ตามบทบาทหน้าที่ของพรรคการเมืองมีอะไรบ้างครับ
ครับบทบาทหน้าที่ของเรา อย่างที่รับทราบครับเรา ถึงจะเป็น ยังไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่พรรคการเมืองเราต้องมีอุดมการณ์นะครับที่เราจะต้องเป็นปากเป็นเสียงของพี่น้องประชาชนอย่างน้อยเราก็รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนในเป็นสสนอกสภาแล้วนำปัญหาเหล่านั้นไปสะท้อนนะครับรัฐบาลหรือในกรรมาธิการที่สภาจะตั้งขึ้นนะครับเพื่อให้แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าเรื่องใดๆพรรคประชาไทยยินดีครับที่จะรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนครับ
สุดท้ายในนามพรรคประชาไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีอะไรที่จะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยโดยรวมเชิญครับ
ครับขอบพระคุณครับก็หวังว่าในอนาคตนะครับถ้า สถานการณ์บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือกติกาการเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือพรรคการเมืองนะครับแก้ไขใหม่ก็ขอฝากพี่น้องประชาชนครับต่อไปพรรคประชาไทยเราจะปรับโครงสร้างพรรคใหม่แล้วก็จะ modernize พรรคให้ดีขึ้นแล้วก็ disruption เปลี่ยนแปลงต่างๆให้ทันสมัยต่อการเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างรวดเร็วก็หวังว่าพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับคงจะเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยสนับสนุนพรรคประชาไทยเราเป็นพรรคเล็กครับให้อยู่ได้ในสถานการณ์การเมืองและเป็นสถาบันการเมืองในอนาคตต่อไปครับขอบพระคุณครับ